ายดีเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้องแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ทุกคนเห็นยังบ่ค่ะ ขบวนนี้ยังเนาะคือมีไฟยิบยับยิบยับพี่น้องเห็นบ่ ยับยิบยับแล้วก็มีรถบัสนำ สบายดีเด้อทุกคนเด้อ หลังจากที่สนามเบยลงคลิปเป็นเวลาหลายมื้อเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้สนามก็มากรุงเทพเด้อมาเที่ยวกรุงเทพประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง เออนี่สนามได้มีโอกาสผ่านมาแถวแถว หยังเนาะ
แถว เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์เนาะทุกคนเนาะสนามมา ธุระขากลับเนาะทุกคนสนามก็เลยอยากถ่ายคลิปถนนเนาะ ถนนอยู่ประเทศไทย ให้ บางคน หรือว่าให้หลายๆคนเนาะที่บ่เคยมาประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพเนาะอยากให้เพิ่นเห็นหั้นเด้ว่าเออถนนอยู่ประเทศไทยอู้บ่ได้อิหยังก็จะเห็นหยังน่ะอู้ ก็จะกวาดถนนพี่น้อง ป้า ก็คือคลิปนี้สนามก็สิมาฝากถึงแบบว่า คนลาวเนาะหลายๆคนที่บ่ เคยมาประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพเนาะ ก็อยากให้เพิ่นเห็นถนน อยู่ประเทศไทยว่าเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ ก็สนามก็สิเว้าแบบ เอาความจริงเลยเนาะเว้าสู่ฟังเนาะแล้วก็อธิบายให้ฟังเนาะทุกคนเนาะว่า อันนี้ก็คือความจริงเนาะถนนอยู่ประเทศไทยมันเป็นจั่งซี้เนาะทุกคนเป็นถนนที่แบบว่า ดีดีอ่ะพี่น้องเออใช้คำว่าจั่งซี้ กลางคืนก็บ่มืดกลางเว็นก็ บ่มืดเนาะเพราะว่ากลางคืนจะมีโซลาร์เซลล์มีไฟเห็นบ่ทุกคน จะมีแบบ ตลอดสายเลยเนาะเห็นบ่ขนาดว่าอันนี้เป็นทาง ทางแยกเนาะเนาะ นี่ทางแยกเลนน้อยๆทุกคน เนาะจ้ะฝั่งนั้นก็จะเป็นทางด่วนบ่หรือว่ามอเตอร์เวย์ทุกคนฝั่งนั้นเห็นบ่จะมีนี่กำแพงเนาะหรือว่ารั้วกั้นไว้เนาะก็คือ เพิ่นกั้นเพื่อความปลอดภัยก็แบบคล้ายๆว่าบ่อยากให้สัตว์วิ่งเข้าไปเพราะว่าการจราจรจะได้แบบสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือถนนอยู่ประเทศไทยอะลีพี่น้องเอ้ยมาเทื่อใดก็รู้สึกว่าเออ ประทับใจเนาะถนนอยู่กรุงเทพหรือว่าประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะเป็นถนนที่ว่าดีดีพี่น้อง นี่ลาดยางเนียนกริบเส้นจราจรก็แบ่งชัดเจนเนาะทุกคนเนาะ แล้วถนนอยู่ประเทศไทยนี่ก็หลายเนาะทุกคนเด้อแล้วก็กว้างเนาะทุกคนเนาะ กว้างใหญ่การเดินทางก็ สะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าสิว่าสนามไปกินหยังมาคือมาเว้าลื่นเว้าไหลแท้ มากินชาไทยเนาะทุกคนเนาะ นี่ทางนั้นก็จะเป็นมอเตอร์เวย์พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าก็จะมี ตะนางลวกกันเนาะทุกคนเนาะเพื่อความปลอดภัยของอ่าการขับรถหรือว่าจราจรเนาะทุกคนเนาะแต่ถนนฝั่งนี้เป็นเลนน้อยๆพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าข้างบนน่ะจะมีโซลาร์เซลล์บ่แน่ใจว่าจักร้อยดวงเนาะจะมีแบบจั่งซี้อะเออคือมันก็สิต่างจากถนนอยู่บ้านเราเนาะทุกคนเนาะหลายแฮงนี่เส้นจราจรจรแบบนู่นนี่นั่นหั้นนะเห็นบ่ให้ลดความเร็วให้ซี้ไปทางนั้นจั่งซี้หยังซี้นะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายจะแบบเออชัดเจนแล้วก็นี่แหละคือถนนอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องนะคะสะอาดทุกคนกว้างขวางเดินทางนี่อยู่ประเทศไทยคือสะดวกสบายแฮงเนาะพี่น้องชมกันไปยาวๆเนาะทุกคนเนาะอันนี้ขนาดว่าถนนถนนแบ่งโซนแบบเออถนนเลนเดียวนะทุกคนแต่ว่าก็กว้างขับรถสบายสะดวกสบายทุกคนบ่มีคุ้มบ่มีโศกเนาะเนียนเลยอะเนียนกว่าหน้าสนามอีกอะพี่น้องเนียนจริงคนไทยนี่ถือว่าโชคดีเนาะคนไทยก็เจ้าโชคดีแบบว่าก็เจ้ามีถนนหลายๆเลนทุกคนได้ใช้เนาะได้ใช้ถนนหลายๆเลนสิเห็นบ่มานี่ก็แบ่งสองเลนสองเลนแล้วก็นี่สามเลนก็กว้างทุกคนเส้นจราจรก็แบ่งชัดเจนส่วนตัวสนามก็มักเนาะเออมักถนนอยู่ประเทศไทยเห็นบ่แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าวนรถนู่นนี่นั่นน่ะเพิ่นจะแบ่งแบบเออเพิ่นจะมีป้ายบอกชัดเจนอะทุกคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนไทยเขาเจ้าขี่รถน่ะสนามรู้สึกว่าแบบมีระเบียบวินัยหั้นนะเออเขาเจ้าก็ขับรถแบบในถนนนี่บ่มีเสียงบีบกงบีบแตรไล่กันเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าจะแบบว่ามีมีมารยาทเนาะมารยาทในการขับ
No.
ขับรถบนท้องถนนเนาะทุกคนหรือว่าขับขี่หั้นนะอยู่บนท้องถนนเนาะพี่น้องนะคะก็เนี่ยแหละค่ะคือความจริงนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศไทยนะคะทุกคนบ่แม่นประเทศลาวเนาะประเทศลาวเออประเทศลาวอ่ะก็สิว่าจั่งใดประเทศเรามันมันก็สู้ประเทศไทยบ่ได้อะทุกคนถนนน่ะอื้ออยากให้ไปเบิ่งอยู่บ้านสาวน้ำเนาะถนนเข้าในเมืองนี่โอ้อันนี้ยังดีกว่าอีกถนนที่เมื่อกี้เราผ่านมาว่าถนนเลนน้อยๆอันนี้ว่าเบี่ยงในเลนเดียวยังดีกว่าอีกถนนเข้าบ้านเข้าในเมืองบ้านสาวน้ำเนาะแต่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญเนาะทุกคนเนาะถ้าอยากเห็นความเจริญต้องมาประเทศไทยมาแล้วอะสิหลงหลงแบบหลงไฟแสงสีหลงความเจริญเนาะแต่ว่าอย่าหลงผู้บ่าวไทยเด้อพี่น้องอันตรายผู้บ่าวไทยอะ นะคะ เห็นบ่พอมีแบบคล้ายๆว่า พอถึงแยกใช่ไหมคะทุกคน จังแยกเนาะเนี่ยก็จะมีไฟแดงเนาะทุกคนเนาะ ไฟแดงก็คือเราต้องจอดนะคะ ทุกคนถ้าผ่าไฟแดงก็โดนปรับ โดนตำรวจจับนะคะ ไฟเขียวถึงไปค่ะทุกคน โอ้ทุกคนมีใครคิดถึงสาวน้ำบ้างคะสนามไว้ลงคลิปได้มืออะไรพี่น้อง นี่นี่เห็นบ่ทุกคนไฟเขียวเขาก็ต้องไปเนาะทุกคน สังเกตเบิ่งว่ารถหลายส่ำใดบ่มีการแบบบีบแตรไล่กันเลย อันนี้สนามยอมรับความจริงเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านสนามยังมีอยู่ได้บีบแตรไล่กันนะเออแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่หรือว่าอยู่กรุงเทพเบิ่งอยู่พี่น้องสังเกตเบิ่งรถบักหลายๆหนึ่งเห็นบ่บ่มีการแบบบีบกงบีบแตรไล่กันเนาะเห็นบ่โอ้ทุกคนถนนประเทศไทยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ทางข้ามม้าลงม้าลายก็มี จะมีอันหยังก็เอิ้นน่ะ แบบว่าเออเป็นเป็นเขียนไว้หั้นแหละเป็นขีดไว้ว่าเป็นม้าลายนะแบบชัดเจน เวลาคนข้ามถนนนะนี่คือทางหน้าเรานี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เออนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นทางม้าลายเนาะสามารถข้ามถนนได้ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งหั้นแหละว่ารถมาหรือว่ารถหยุดเนาะเวลาข้ามก็นี่สิได้ปลอดภัยต่อเจ้าของนี่ ทุกคนสังเกตเบิ่งถนนนี่จูเจ้าว่าจักเลนสามเลน ถนนเส้นนี้สามเลนพี่น้อง นี่แหละคือประเทศไทย มาแล้วเออหลงแน่นอนทุกคน เพราะว่าประเทศเพิ่นเจริญเนาะนี่การเดินทางถือว่าสะดวกสบายแฮงเนาะพี่น้อง ข้างบนก็เป็นสะพานลอย สามารถย่างข้ามถนนได้เลยบ่ต้องเสียเงินเสียคำเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะคือประเทศไทย ถนนอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน สะอาดอีกพี่น้อง รถแล่นตลอดแม่นบ่แต่ว่าถนนน่ะสะอาด นี่จักเลนนี่สี่เลนหมดทุกคนมึงเนาะหนึ่งสองสามถนนสี่เลนเลยนี่พี่น้องเนาะจ้าไฟแดงไฟเขียวนี่จะมีทุก ทุกทุกแบบสี่แยกหรือว่าสามแยกอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นบ่ข้างบนนะเห็นเนาะนั่นแหละเออการขับขี่รถอยู่บนท้องถนนอยู่ประเทศไทยก็ถือว่ามีความแบบปลอดภัยสูงเนาะเพราะว่ามันมีไฟแดงไฟเขียวหรือมันก็สิต่างจากบ้านเราอยู่บ้านเราหั้นอยู่ลาวน่ะบางบ่อนก็หกแยกยังบ่มีทุกคนก็ต้องหลบต้องหลีกต้องเอิ้นว่ามีความเสี่ยงหั้นนะขี่รถนะเวลาเจอแยกอะทุกคนต้องคอยเดะต้องสังเกตเองอยู่พี้บัดเออดีเนาะมีไฟเขียวไฟแดงสินะก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องเวลาขับรถอยู่ถนนก็เดะรถโอ้พี่น้องเห็นบ่รถแล่นสบายเลยบ่มีขุมบ่มีโตนบ่โตนขุมเนาะ ก็ที่พูดไปทั้งหมดนะคะทุกคนเป็นความจริงนะคะเนี่ยเห็นบ่นี่เป็นตัวภาษาไทยนะคะบ่เป็นประเทศอื่นเด้อทุกคนเด้อนี่แหละคือประเทศไทยแล้วก็ถนนอยู่ประเทศไทยเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ทุกคนที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาเห็นถนนเนาะประเทศไทยเนาะพี่น้อง ข้างๆนี่อืมจุมเจ้าว่าอีหยังนี่แต่กี้หันตอนแรกที่ข่อยมาเห็นข่อยก็ยังบ่ค่อยเข้าใจเลยว่าเออหลักอีหยังสินะมาเราถามคนไทยนี่ก็เจ้าว่าเป็นตมที่ว่าเพิ่นเคยเพิ่นสิเคยสร้างทางด่วนแต่ว่ามันมันบ่สร้างหั้นเดะนี่เนาะทุกคนเห็นบ่ป้ายชัดเจนเลยเพิ่นบอกแบบว่าเออ มันจะมีลูกศรชี้บอกว่า ตรงไปนู่นนี่นั่นเราสิไปไสจั่งซี้นะเราก็สามารถสังเกตเบิ่งตามป้ายได้เลยเนาะทุกคนเนาะอย่างสิไปสุวรรณภูมิก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเห็นบ่มันจะมีป้ายบอกเนาะจ้ะแล้วก็ถึงสี่แยกจั่งซี้ก็จะมีไฟแดงเนาะทุกคนเนาะจริงๆข้างบน ข้างบนก็เป็นเป็นเป็นสะพานข้ามแยกทุกคน เป็นสะพานที่ว่าใหญ่นะทุกคนแล้วก็หนาแน่นเนาะเนาะค่ะ นะคะ นี่แหละ คือถนนอยู่ประเทศไทย ที่คนลาวหลายๆคนอ่ะต้องได้เห็นแล้วก็ต้องได้เบิ่งเนาะสิได้รู้ว่าเออประเทศไทยนี่โอ้ยเขาเจ้าเจริญแล้วก็พัฒนาไปไกลแล้วทุกคนโอ้ข้างบนน่ะเป็นอันนั้นบ่แม่นมอเตอร์เวย์เนาะเป็นสะพานข้ามแยกเนาะปลอดภัยทุกคนขี่รถอยู่ถนนอยู่ประเทศไทยบ่ต้องย้านเพราะว่ามันมีไฟแดงไฟเขียวเนาะเวลาถึงแยกจั่งซี้เขียวแล้วค่ะทุกคน ไฟเขียวก็ไปได้ค่ะ เจ้าหน้าบ่ได้เว้าตัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอยู่หั้นรถหลายๆก็บ่มีการเบียดปงเบียดแก่ใส่กันใดอันนี้ต้องยอมรับนิสัยของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาเจ้านี่มีระเบียบวินัยในการขับขี่รถแรงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดูมอเตอร์ซอกมอเตอร์ไซค์ก็บ่มีการเบิ่งยอมรับเลยนะคะเนี่ยสังเกตเบิ่งป้ายทุกคนว่าเราสิไปเกษตรศาสตร์ก็ตรงไปเราสิไปโชคชัยสี่ก็เลี้ยวซ้ายเราสิไปรามอินทราก็เลี้ยวขวาเห็นบ่แบบจะมีป้ายบอกชัดเจนเนาะทุกคนเนาะพอถึงสี่แยกสิก็จะมีไฟแดงปึ๊บปั๊บเนาะทุกคนเนาะโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สนามมารีวิวถนนประเทศไทยให้คนลาวบางคนหรือว่าหลายคนที่ยังบ่เคยมาประเทศไทยให้ได้เห็นเนาะจ้ะว่านี่คือถนนของเมืองไทยนี่คือถนนของประเทศที่ว่าเจริญเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้สาวน้ำก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บายบาย สบายดีจ้า